สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Artistic Girls ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ไหนเอ่ย
อิเกียบางนา
เย้ มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
เราจะมาซื้อของตกแต่งบ้านกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันคริสต์มาสใกล้เข้ามาถึงแล้วเนาะ
ใช่ใกล้ถึงคริสต์มาสแล้ว
ใช่ เราเลยจะมาอัปเดตให้ดู สองพันยี่สิบสาม ของใหม่ล่าสุดวันคริสต์มาสมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เราก็ไปเดินมาด้วยห้องแรก สวยน่ารักมากเลย ราคา ร้อยเก้าเก้าค่ะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ ยังถ่ายไม่หยุดเลยนะคะ ยังคงถ่ายอยู่นะคะ มาค่ะ โต๊ะสองหมื่นเก้าแหเอาไปเป็นไอเดียในการจัดบ้านแล้วกันเนาะ สวยงามมาก นี่นะคะ หกร้อยเก้าสิบจ้า ใครอยากรับไปเลี้ยงนะจ๊ะ น้องรออยู่นะจ๊ะ เอาผมกลับบ้านด้วยครับ <laughs> อันนี้ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสยังไม่ขายนะคะ ขายแต่กระตุ่งตุ้งติ้งอย่างนี้นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ
เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องอื่นกันนะคะ อันนี้
พี่ถึงไหน
ที่เราอยู่มันมันคืออะไร ห้อง
ห้องนั่งเล่นเนาะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องที่แบบเป็นคริสต์มาสจ๋าแบบคริสต์มาสแบบตะโกนกัน
คริสต์มาสจริงๆอ่ะคริสต์มาสแบบตะโกน่
ใช อันนี้พี่ปังแต่งตัวน่ารักมากแบบ
คริสต์มาสจ้า
หวานหวาน อุ้ยห้องนี้แบบน่ารักมาก
นี่ไง
ห้องนี้แบบน่ารักแบบสุดๆอ่ะ
อบอุ่นมากจ้าไปดูกันไปดูกัน
ใช่เอาพี่ปังถือเดิน
อู้ยดูสิ สวยนะ อยากมีบ้านแบบนี้จัง ต้นนี้จ้ะหกร้อยเก้าสิบ
อุ้ยน่ารักนะ
ของปลอมนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาท ซื้อไปประดับ มิสเซนโทใช่ไหมอ่ะ เออ มาแล้วจะตินมา มีราคาจ้ะ มองไม่เห็นดูเอานะจ๊ะ สักอันไหม แต่เขาไม่ได้ขาย อันนี้เขาประดับตกแต่ง เจ้าแพนด้ามาได้ไงเนี่ย ฮะ มันมาได้ยังไง
ติดไว้ด้วย
มันคริสต์มาสไม่ใช่หรอ มันมาได้ยังไง
คริสต์มาสแบบใด
โคมไฟราคา ให้ทายราคาเท่าไหร่ อ้าว รู้ได้ไงอ่ะ เห็น <laughs> เห็นนะสิ โซนขวดนะคะ อยู่ตรงนี้ ราคาของน้องเขาอยู่ที่ หกสิบเก้าบาท เอาไปทำอะไรเอ่ย สีแดง กล่องนะคะ กล่องเฉยๆ นี่ปะ ไอเดียแต่งห้องนะคะ ช้างไหม หกร้อยเก้าสิบ น่ารักอ่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
แก้วไว้ทานจิบไวน์นะคะ
แก้วเออ เฮ้ยนั่งกับน้องลิง
สองร้อยเก้าเก้าจ้าตัวนี้ เฮ้ยทำไมค่าตัวแกถูกจังวะ คนอื่นเขาหกร้อยเก้าสิบกันหมดนะเว้ย ฮะ ฮะ ไอ้เจ้าจอก
คุณลุงซานตาคลอสอันนี้แบบว่าเป็นไซส์น่ารักน่ารัก
หมอนนะคะ สีแดง ร้อยเก้าเก้า คริสต์มาส
มี baby ด้วยนะ baby ลิง
ดาวใหญ่ สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ ใหญ่แค่ไหน ใหญ่มาก
อุ้ยนุ่มอ่ะนุ่มมาก ถ้าเราซื้อไปทั้งเซตนี้เราจะหมดตัวเท่าไหร่
อ่า โอเค อยู่นี่นะ เดี๋ยวพี่มารับ
ดีอ่ะอ๋ออันนี้เป็นแบบว่าห้องที่มี baby ให้ baby อยู่ด้วย ทำอาหาร พิซซ่าไหม
พิซซ่าในหม้อนะ
อย่างนี้ไง เอาพิซซ่าในนี้ไง อุ้ยน่ารักรู้สึกประทับใจ
มีครัวจิ๋วของเด็กด้วย เรายังไม่ได้ของที่พวกเราต้องการเลยอ่ะ มาอยากได้เลยนะ โคมไฟใช่ไหม
โคมไฟ
โคมไฟแบบไหน มีแบบในใจไหม
โคมไฟที่แบบว่าเป็นทรงกรวยอ่ะ
ทรงกลวยไปค่ะ
ที่แบบเออ
ตามหากัน
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
ใช่ พี่ก็ว่างั้นแหละ เราอาจจะยังไม่ถึง มันไม่มีอะไรเลยทุกคน
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
หรือว่ามันอาจจะยังเดินไม่ถึงก็ได้นะ เราต้อง เราต้องมีความหวัง เราต้องเดินอย่างมีความหวังนะคะ
รู้สึกว่าเนี้ยเดินเป็นวงกลม
พรมล้อมต้นคริสต์มาส
แล้วมันมันมีความเป็นต้นคริสต์มาสเหมือนกันนะพี่มันแบบว่า
ใช่มันเอา มันเอาไว้รองต้นคริสต์มาส
เป็น curve แบบ จึงจึงจึงอ่ะ
เหมือนที่เขาจัดให้ดู มากๆอะถนนราคาอยู่ที่ประมาณสองพัน
เฮีย
เชี่ยเลย
เฮีย ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรให้เราเอ้ยถังขยะ ขยะถ้าหนูซื้อหนูจะเอากลับบ้านยังไง
สี่สิบเก้า เดินถือกระเป๋าเลย เขาไม่ถือโคมไฟเลยนะ
ใกล้แล้วใช่ไหม
นี่ไงมีคนเขามาเดินหาโคมไฟ
ใช่
เมื่อกี้เราได้ยินมีคนเขาเดินหาโคมไฟเหมือนเราแล้วเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะ
หรือว่าเราเดินไปตามโคมไฟ
ใช่ ปรากฏว่าเขาก็เดินตามเรามาอีกที
ตรงนี้นี่น่ารักอ่ะ
อะไรเอ่ย
เขาจัดเป็นแบบว่า
ตะกร้าเขาขายตะกร้า แต่ว่าเขาจัดให้ดู สวยดี ห้าร้อยเก้าสิบนะคะใบนี้
ไม่ได้แอบแรงคือแรง
เชี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเลยเหรอวะ เออ นั่นน่ะสิ
ใช่ก็ถึง
ฮ่าโคมไฟแล้วจ้าจ้าปรบมือรัวๆ
เฮ้ยเราถึงโคมไฟแล้วนี่
อ้าว อ้าว หาย อ้าว อยู่นู่น
ก็คือมันขายแยกอะพี่
ไหน
ขาห้าร้อยส่วนตัวเนี้ยสองร้อยสี่สิบเก้า
เพื่อ
หลอดไฟก็น่าจะแยกอีก
อืม
ความอีเกียเนาะ
ซื้อไปเลยซื้อหนึ่งอันกลับบ้านโคมไฟอ่ะโอ้ยโคมไฟร้อยห้าสิบเก้าบาท โคมไฟคริสต์มาส คนเดียวในห้องนะคะ
ใช่หรอร้อยห้าสิบเก้า
ใช่ เนี่ย
ยังไม่รวมหลอดไฟปะ
อืม
นี่เราโคมไฟ
นี่ไงโคมไฟแบบไม้ไผ่ผลิตด้วยมือ
สานเอง
ใช่เก้าร้อยเก้าสิบอันเนี้ย แปดร้อยเก้าสิบ
พี่มันแบบว่าใส่หมวกให้น้องใส่หูฟังให้น้องได้นะ
เออเก๋ว่ะ เอาไหมเอาไปตั้งบ้านไหม
ฮะ เลยเหรอมันก็จะน่ากลัวไปนิดนึง
น่ากลัว เราต้องเอาวิกมาใส่ให้มัน
เหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างๆอะ
<laughs> ฉันวางของ ฉันวางของ เจ็ดร้อยเก้าสิบ แข็งแรงมาก เมื่อกี้ ไปจับมาแล้ว เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มมาเป็นของกระจุกกระจิกแล้ว มันเริ่มมาเป็นของกระจุกกระจิกแล้ว เริ่มมีความหวัง เฮ้ยนี่ไงหมาเต็มเลย โอ้
หมอสำหรับ
หมาเต็มเลย โอ้ยน่ารักอะชุดอวกาศ เอาไว้ทำอะไรอะ
ไม่น่าใช่นะ
ใช่ปะ
ไม่น่าใช่นะพี่
นั่นจี มันคือใหญ่อะ
เอาไว้ให้เด็กเล่น
มันจะเล่นยังไงวะ
นั่นสิ เด็กน้อย
อันนี้คืออะไรอะ เมื่อกี้เขานั่งทำงานจริงจังนะ หรือเปลี่ยนจากเอ้ยโบโลเหรอ
หนูว่ามันมีข้างล่างลงไปข้างล่างไหม
เฮ้ยมันมีข้างล่างอะทุกคน
อ๋ออันนี้ไงเอาไว้ใส่ขายปะ
ใช
ที่เขาโชว์เมื่อกี้ห้องเมื่อกี้
่ ใช่แล้ว
หนูว่ามันแบบน่าจะน่ารักเพราะว่ามันเป็นสีแดง มีความเป็นสีแดง item เราตามหา item สีแดงสีเขียวกันเถอะไปฮะไปต่อฮะ ที่นี่เป็นเครื่องครัวทั้งหมด ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายของเราอยู่ดี ว่าเหมือนเด็กหลงอ่ะเหมือนไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ <laughs> คือตะกร้า
มันให้มาสองล้ออ่ะ
น้องแบบน้องสู้ชีวิตมาก เนี่ยมีต้นคริสต์มาสกระดาษสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยพี่ เอ้า
จบปะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่มี
พี่อยากได้อะไรปะ
ไม่มีเลยอ่ะคือพี่อยากได้ของน่ารักน่ารักอะแต่มันไม่มีเลยอ่ะ
อาจจะยังไม่ถึงไง
เดินอีก
เราบอกว่าเดินมายังไม่ถึงที่ที่เราต้องการเราก็เดินไปก่อนเรื่อยๆโอ้ยนาฬิกาแบบนี้หนูกำลังอยากได้อยู่พอดี
เออไปเลยสามเก้าเก้าเอง
น่ารักนะ
เอาเปล่า
แต่ว่ามันจะร้อน
ไม่นะอันนี้เขาว่าดูน่าจะเปิดไว้นานแล้ว
นี่เราได้แล้วนะคะ
นาฬิกาเอาไว้แต่งนะคะ
แต่งห้อง
อืมไป เรามันมาอยู่ตรงนี้
ใช่
นี่ไงนี่ไง
คน
ถึงแล้ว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 
ว่า ถึงแล้ว
อุ้ยอุ้ย ไม่รู้ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ทำ อยาก ต้นสนสดต้นจริงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนี่ มีต้นเล็กลงมาหน่อย เฮ้ยมันต้นจริงๆเลยอ่ะอันนี้พันห้านะคะ
โอ้ยพี่ปัง จริงๆแล้วอ่ะ ต้นที่เราซื้ออ่ะจะมีฐานคืออันนี้
เอา อ๋อมันมีขายอยู่ตรงนั้นนี่
ไปเอาไหม
ไปดีเอาปะล่ะ
ให้มันครบสูตรปะ เรากำลังจะกลับไปเอาฐานต้นไม้
ถามอยู่ไหนแล้ววะที่เห็นอยู่แป๊บ
โอ้ยน่ารักมาก เราต้องหาให้เจอ ทุกปัญหามีทางออก
มันมีบาร์โค้ดอยู่นี่
เราไปเลยได้เหรอเพราะมันเป็นตัวโชว์ไม่ใช่เหรอ หาน้องคนนี้ไม่เจออ่ะ ไม่มีจริงอ่ะ หนูเริ่มเวียนหัวละ
พี่คะ หยิบตัวโชว์ไปได้เลยปะ
นะครับ มันมีตัวบาร์โค้ดอยู่ สามารถชำระเงินได้เลย
โอเค ขอบคุณค่ะ แบบนี่ไงลูกบอลใช่ต้นเราแค่จิ๋วนึง
นี่เหรอ มันใหญ่ไหมวะ เฮ้ยต้นต้นเราเล็ก
หรือว่าเราต้องเปลี่ยนไซส์แล้วหนูก็ต้องเปลี่ยนไซส์ฐานด้วยปะไซส์นี้เหรอ
ใช่
เราใส่อย่างนี้
ใช่หนูก็ต้องเปลี่ยนฐานด้วยก็ต้องเปลี่ยนยกเซตเลยมีสีแดงกับสีทอง
โอเค
สีแดง สีทอง
สีแดงดีกว่า
สีแดง
ใช่
มาใส่ได้
ลูกบอล
เห็นเมื่อกี้
โอเค ตอนนี้เราได้ต้นไม้กับกับอะไร แค่ต้นไม้อย่างเดียว
ต้นไม้กับกล่องใส่ต้นไม้
มีคนทำลูกบอลแตกด้วย มันเป็นไอ้นี่เหรอ มันแตกง่ายเหรอ เป็นแก้วเหรอ
อลูมิเนียมสแตนเลสโพลีเอสเตอร์
แต่เมื่อกี้มันดูเล็กกว่านี้
ใช่ใช่ลองไปลองไปดูอีกรอบหนึ่ง
<laughs> โอเค เนี่ยมันจิ๋วมาก
เออไปเอาจากไหนวะ
เออ
หรือว่าเขาขายแยกป่ะ
เนี่ยมันแค่เนี้ย
ของคุณลูกค้ามีต้นคริสต์มาสนะคะ สักครู่นะคะพนักงานมือใหม่ค่ะ พี่ทำไงนะ นี่เริ่มคล่องเริ่มคล่อง
นี่ professional อันนั้นอันนั้นเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เอาเหรอ
ใช่ <laughs> จะคิดกันเพิ่มเหรอ โอ้ มีเยลลี่ด้วยพี่ปัง
กรุณางดชิมเยลลี่
เขารู้เหรอว่าจะชิม
เอารู้เหรอว่าถ้าเราจะกินเยลลี่อ่ะ
ตักเลย ตักเลย
ถ้าเราหยิบอย่างละอันจะกี่บาทวะ
อย่างละอันหมดนี่เลยเหรอ
เออจะกี่บาทวะ
เนี่ยเขาบอกว่า ห้าสิบเก้า บาทต่อ หนึ่งร้อย กรัม
แล้วถ้าเราหยิบ
ทุกอันอย่างละชิ้น ไปเริ่ม อันนี้ก็จะเป็นเยลลี่รสเบอร์รี่ ชีสเค้ก สตรอเบอรี่ แบร์เจลลี่ อุ้ยเยอะมาก มันเยอะมาก
อย่างละอัน
<laughs> ทำไมพี่ไม่เอาที่หนีบมา
มันไม่มีเกือบแล้วเกือบจกแล้ว น่ากลัวจังอันนี้
เกินปะ
อ้าวนี่ไงที่คีบ ไอเราก็นึกว่าไม่มีมันอยู่นี่
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กรัม พี่จะมาซื้อน้ำไม่ใช่เหรอ
เออวะลืม
<laughs> ไหนน้ำ
เออว่ะเราจะซื้อน้ำ
นั่นไงน้ำสีแดง มันเป็นน้ำ
น้ำดื่มเอ้า
โซดา
ทำไมน้ำดื่ม
น้ำดื่มอยู่ในกระป๋องเหรอ
เออว่ะ จริงดิ น้ำดื่มแบบน้ำดื่มเฉยๆใช่ไหม เฮ้ย น้ำดื่มเป็นกระป๋องเพิ่งเคยเห็น
เออ
ได้ของมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปแกะกันดูดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ อีเกีย ถึงแล้วจ้า มือถือหาย พี่คะมีคนเก็บโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวลองไปติดต่อที่กอง
เออโทรศัพท์หายอะทุกคน บ้านแล้วกันเนาะ สวยงาม
เป็นโทรศัพท์รุ่นอะไรคะคุณลูกค้า Galaxy เอ ยี่สิบเอ็ด ข้างหลังเป็นเพชรเพชรสีดำอะค่ะ ใช่ เดี๋ยวได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว <laughs> โอ้เกือบตายพี่ขี้ลืม แล้วมีคนที่เขานั่งอยู่ในห้องนั้นคือ เขาอย่าบอกนะว่าเขายังไม่ออกจากห้องตั้งแต่เราที่เรามาถ่าย <laughs> เขาเลยรู้ว่าโทรศัพท์มันหายจากห้องนี้แล้วไปอยู่ตรงโน้น
โอเคค่ะทุกคนและแล้วล่ะค่ะเราก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้อยู่ที่ไหนนะคะเราก็ยังอยู่ที่อิเกียเหมือนเดิมมาเปิดของที่เราซื้อมาวันนี้
นาฬิกาตั้งโต๊ะค่ะ
ต่อไป
อันนี้ก็ นาฬิกาเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบโชว์ตัวเลขอันนี้ก็ก็ดีเหมือนกัน
ต่อไปต้นสนปลอมนะคะเอาไว้ตั้งโต๊ะแบบอย่างเงี้ยโต๊ะทำงานวางข้างคอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เยลลี่อิเกียหยิบทุกชิ้นชิ้นละอันให้ทายนะคะเท่าไหร่ ซื้อมาแปดสิบเก้าบาทนะคะหยิบอย่างละอันเนาะทุกทุกตู้ที่มันมีนะแต่ว่าเราไม่หยิบซ้ำ
พี่หยิบแล้วพี่ก็ทำ
เราก็จะไม่ดูเหมือนกัน เฮ้ยฉันได้เชื้อ
หวานมาก ความเยลลี่แล้วก็น้ำตาล
มันเหนียวอ่ะแต่ว่ามันก็สไตล์เยลลี่นะแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือรสชาติอันนี้ก็คือกลิ่นเชอร์รี่แบบตีขึ้นหน้า จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะของตกแต่งบ้านที่อิเกียเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าถามหาธีมคริสต์มาสเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะคะอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเราก็คาดหวัง
ใช่เราคาดหวังเยอะมากแต่ว่าพอมาดูจริงๆเนี่ยมันแบบมันมีอยู่แค่โซนโซนเดียว
ใช่ภาพในหัวเป็นยังไงนะภาพในหัว
คือแบบอุ๊ยคริสต์มาสมันแดงเขียวแดง
แต่ความจริงแล้ว
ก็คือ
ไม่อยู่กับโซนเล็กๆน่ารักน่ารักอีกชิ้นหนึ่งใช่ก็คือหมดเนี่ยนะคะสี่ชิ้น หนึ่งพันบาทนะ cover นะแบงค์พันก็นะคะประมาณนี้สำหรับใครที่มีเวลาว่าง ก็มาเดินดูที่อิเกียเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวก่อนนะ กลับไปจัดบ้านก่อน
There is just one thing I need. Don't care about the presents.